สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องสร้างคุณสมบัติแบบคนประสบความสำเร็จ คุณสมบัติที่ 1 คุณจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาที่คุณเจอในอนาคต การที่เรามีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนั้น มันไม่สามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องมีพลังงานหรือ energy ที่สูงอยู่ตลอดทั้งวัน และคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะรู้ดีว่าเงินไม่เท่ากับสุขภาพของเขา เพราะถ้าวันนี้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เขาสามารถหาเงินได้เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ และคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะใส่ใจเรื่องสุขภาพของเขาเป็นอันดับแรก ทั้งการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ การที่เราไม่รักษาสุขภาพร่างกายของเรา จะทำให้เรามี energy ต่ำ และการที่เรา energy ต่ำมันคือปัญหาสำหรับตัวเราครับ เพราะเราจะไม่สามารถรักษาความสำเร็จของเราได้ เพราะการที่เรามี energy ต่ำ มันจะทำให้เราเฉื่อยชา ขาดความกระตือรือร้น ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ และสุดท้ายเราก็จะล้มเลิกไปในที่สุด คุณสมบัติข้อที่ 2 ความกล้าหาญ คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยครับ ถ้าคุณขาดความกล้าหาญ ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังจะทำอาชีพอะไร เซลล์ พนักงานขาย หรือมนุษย์เงินเดือน คุณก็ต้องใช้ความกล้าหาญอยู่ทุกอาชีพครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานขาย แต่คุณไม่กล้าที่จะขายของ คุณก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นถูกต้องหรือเปล่าครับ หรือวันนี้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณไม่กล้าเสนอไอเดีย เพราะคุณมีความกลัว คุณคิดว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร คุณขาดความกล้าหาญที่จะนำเสนอไอเดียของตัวคุณเอง คุณขาดความกล้าหาญที่จะนำเสนอตัวคุณเองให้มีตัวตนในที่ทำงาน ให้ตัวคุณเป็นที่รู้จักว่าคุณมีความเก่ง มีความสามารถที่จะพาองค์กรคุณไปสู่ความสำเร็จได้ และการที่คุณขาดความกล้าหาญนั่นมันหมายถึงว่าคุณกำลังบล็อกตัวคุณเอง ไม่ให้ชีวิตของคุณเดินไปข้างหน้า หรือเข้าหาความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณสมบัติที่ 3 จินตนาการภาพความสำเร็จ ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องนึกถึงภาพความสำเร็จของคุณอยู่ในหัวก่อน เพราะการที่เรานึกภาพความสำเร็จของเรา นั่นมันหมายความว่าคุณกำลังคิดและโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จระดับโลกอย่างสตีฟ จ็อบส์ เขาก็จินตนาการภาพความสำเร็จในการที่เขาขายโทรศัพท์ Apple อีลอน มัสก์ เขาก็จินตนาการภาพความสำเร็จในการสร้างจรวด SpaceX ถ้าคุณไม่มีความคิดและจินตนาการภาพความสำเร็จ การลงมือทำ เพราะความสำเร็จบนโลกใบนี้ เกิดจากการจินตนาการถึงความสำเร็จในโลกแห่งความคิด และการลงมือทำในโลกแห่งความเป็นจริง คุณสมบัติที่ 4 มีบุคลิกภาพที่ดี การที่เรามีบุคลิกภาพที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับว่า การที่เราจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งเราจะต้องดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเป็นอันดับแรก หรือเรียกว่า first impression ระหว่างคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี กับคนที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดี เราก็ต้องอยากรู้จักกับคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีก่อนถูกต้องหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการเจรจา การทำธุรกิจ การแต่งตัวมีส่วนสำคัญหมดทุกอย่างครับ กับการสร้างบุคลิกภาพของคุณ ตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากจะทำธุรกิจหรือร่วมงานกับคนที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีใช่หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินห่อตก การแต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะ บุคลิกภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและคุณควรใส่ใจเป็นอันดับต้นๆ คุณสมบัติที่ 5 มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะรู้ดีครับว่าความเชื่อมั่นในตัวของเขาเองเนี่ยแหละครับ เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวของเขา ถ้าวันนี้คุณกำลังทำธุรกิจกับคนที่ขาดความมั่นใจในตัวของเขาเอง คนพวกนี้จะมีความกลัว จะมีข้อโต้แย้งอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เขาจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันยากมาก เพราะขนาดตัวของเขาเอง เขายังไม่มีความเชื่อมั่นเลยครับว่า ตัวของเขาเองจะทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จ ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณมีความคิดที่ว่าคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง คุณจะไม่สามารถทำงานนั้นได้ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ว่าคุณสามารถทำงานนั้นได้ คุณจะหาหนทาง คุณจะฝึกวิธีคิด การลงมือทำ ต่อให้งานนั้นเป็นงานที่ยากหรือเป็นงานที่มีอุปสรรคมากมายขนาดไหน คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำมันได้ ถ้าวิศวกรในประเทศของเรามีความคิดที่ว่าการที่คุณจะสร้างถนนลอยฟ้า ขุดเจาะอุโมงค์ หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน มันเป็นไปไม่ได้ เราคงไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ให้เราใช้ใช่หรือเปล่าครับ เพราะความเชื่อมั่นในตัวของเราเองเนี่ยแหละครับ มันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ เพราะถ้าวันนี้ตัวคุณยังไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองเลย แล้วใครจะมาเชื่อมั่นในตัวของคุณ และนี่ก็คือคุณสมบัติของคนที่เขาประสบความสำเร็จพึงมีกัน ใครในที่นี้อยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ว่าฉันอยากจะประสบความสำเร็จมาให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ